สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ took zaa ก็ขอพูดถึงสมุดเยี่ยมของวัดดงละครนครนายกนะคะ ที่เจ้าคุณพระสินีนาฏได้เดินทางไปทำบุญและก็ เยี่ยมโครงการโคกหนองนาโมเดลที่วัดนะคะ ในสมุดเยี่ยมนั้นนะคะ ท่านได้เขียนว่า ข้าพเจ้ามีความเบิกบานใจที่ได้มาทำบุญ ซึ่งเป็นพระราชกุศลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระราชศรัทธา และข้าพเจ้าน้อมนมัสการ ท่านพระคุณเจ้าที่ได้มีปฏิปทาอันน่าเลื่อมใส ในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา อีกทั้งยังได้บำเพ็ญอรรถประโยชน์ให้เกิดกับพุทธศาสนิกชน ตลอดจนเยาวชนของชาติ ขอเป็นกำลังใจในการพัฒนาให้กับวัด ให้กับชุมชน และขออนุโมทนากุศลทั้งหลายกับท่านด้วยค่ะสินีนาฏ 28 พฤศจิกายน 2563 โอ้ดูสิคะ เขียนได้ดีมาก <laughs> จะว่าอวยก็อวยนะคะ ก็อวยเต็มที่นะคะ ช่องนี้ก็อวยเจ้าคุณพระเต็มที่นะคะ เพราะว่ารู้สึกประทับใจ รู้สึกรักท่านนะคะ ท่านเจ้าคุณพระนะคะ ท่านก็ช่วยงานของในหลวงนะคะ ดูสิคะ ท่านเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็ง เก่งแค่ไหนคะ ไม่ใช่สวยแต่รูปนะคะ ยังมีความเก่งความสามารถแล้วก็ความดีนะคะ ดูสิคะ เดินทางไปแต่ละจังหวัดนะคะ ไปคนเดียวนะคะ ไม่ได้แบบ คือมีข้าราชบริพารไปด้วย แต่ว่าจิตใจต้องเข้มแข็ง รู้จักวางตัว รู้จักหน้าที่นะคะ มีสติ มีปัญญาที่มั่นคงนะคะ ถึงจะไปสามารถ อยู่ต่อหน้าผู้คนได้ เพราะว่าแต่ละคนนะคะ ประชาชนหรือใครก็ตามทุกสายตานะคะ จับจ้องมาที่เจ้าคุณพระนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ท่านเจ้าคุณพระนะคะ ในการที่ท่านเดินไปตรวจเยี่ยมโคกหนองนานะคะ ดูสิคะท่านก็ใส่รองเท้าแตะธรรมดานี่แหละค่ะ ท่านก็บ้านๆนะคะ ก็คนจังหวัดน่าน สาวน่านจังหวัดน่านนะคะ เรียนจบพยาบาล ก็ได้เรียนรู้นะคะ ความทุกข์ ความเกิดแก่เจ็บตาย ความไม่สบาย ความมีโรคนะคะ ท่านก็ได้รักษาดูแล คนเจ็บไข้ได้ป่วยมาหมดแล้วล่ะค่ะ แล้วครั้งนี้นะคะ บทบาทของท่านก็เปลี่ยนไปนะคะ ท่านก็ได้มาทำหน้าที่ตรงนี้ ดิฉันก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ได้เปิดใจนะคะ ดูให้ความรักความ ปรารถนาดีกับท่านนะคะ ซึ่งบางคนก็แบบโหแบบปิดประตูแล้วก็แบบพูดจาเม้นแต่ละคำนี่ดิฉันก็รับไม่ได้นะคะ ก็ต้องขออนุญาตลบไปนะคะ เพราะว่า เพจดิฉันนี่เป็นเพจที่จิตใจดีค่ะ จิตใจที่เมตตานะคะ อะไรที่ไม่ดี อะไรที่ด่าทอตำหนิบูลลี่ผู้อื่นเนี่ยจะไม่พูดนะคะ หรือใครจะมาว่าดิฉันจริตแบบนี้ก็ขอให้เข้าใจนะคะว่าช่องดิฉันเจ้าของช่องแอดมินทำคนเดียวค่ะ จริตแบบนี้แหละค่ะ รักกันชอบกันก็อยู่ด้วยกันนานๆนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบจริตแบบนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอมอบสิ่งดีงามอนุโมทนาบุญร่วมกันกับ ท่านเจ้าคุณพระนะคะ แล้วก็ขอ ลงคลิปวิดีโอนะคะของเจ้าอาวาสวัดดงละครนะคะ ซึ่งเป็นพระแท้พระดีนะคะ พระที่สร้างประโยชน์ให้กับชุมชนนะคะ ตอนนี้ท่านกำลังศึกษาปริญญาเอกอยู่นะคะ ซึ่งแบบเก่งมากเลยนะคะ ท่านก็มี เอาหลักธรรมมา พัฒนาทางโลกนะคะ ซึ่ง ถ้าใครได้ศึกษาธรรมะกับท่านนะคะ ก็จะประทับใจมากเลยค่ะ วันนี้ นะคะต้องลาไปก่อนนะคะ และขอฝากกลอนทิ้งท้ายของพระอาจารย์มหาสิริวัฒนานะคะว่า ถ้าไม่เคยตักข้าวให้พ่อให้แม่กิน ไม่ต้องมาใส่บาตร ถ้าเสื้อผ้าพ่อแม่ยังขาด ไม่ต้องมาถวายผ้าไตร มันไม่ได้บุญหรอกโยมเอ้ย
ถ้าหากวัดเราเนี่ยมีเงินทองมากมายเลยแต่เราไม่สามารถที่จะดูแลคนยากจนได้คนที่เขาเดือดร้อนได้ถ้าวัดเราสวยงามแต่คนยากจนเข้าไม่ได้คนที่ลำบากเข้าไม่ได้มันมีประโยชน์อะไรกับการสร้างวัดมันก็ไม่จำเป็นต้องมีสู้เป็นวัดแบบอย่างนี้ดีกว่าพอแค่พอใช้ใช้เท่าที่มียินดีเท่าที่ได้
เพราะพระอรหันต์ในบ้านโยมยังมองข้าม จะมาแสวงหาอะไรกับพระภิกษุธรรมดาธรรมดาที่นี่
ที่วัดเราเป็นวัดป่าๆเนาะเป็นวัดที่ไม่ได้ตั้งตู้บริจาคเผาศพฟรีบวชฟรีมีลงเยี่ยมญาติโยมเป็นโครงการพบพระพบธรรมมีโครงการวิทยาลัยที่สร้างนักเรียน ตู้บริจาคที่วัดเราที่เราไม่ได้ตั้งเพราะว่าเราอยากให้ชาวบ้านเนี่ยเข้ามาวัดได้ง่ายขึ้นชาวบ้านที่เนี่ยเวลาเข้ามาเนี่ยเขาก็อยากที่จะรอให้มีเงินก่อนรอให้พร้อมก่อนเพราะว่าเมื่อเข้ามาก็อยากช่วยวัดเลยคราวนี้เราก็มองว่าเอาตัวเข้ามาก่อนตังไว้ที่หลังมันทำให้ชาวบ้านรู้สึกว่าถ้าเขาไม่มีเนี่ยเขาก็สามารถที่จะมายืนอยู่ในวัดได้มาช่วยทำกิจกรรมก็จึงได้มีโครงการว่าเราจะไม่ตั้งตู้บริจาคนะเพื่อที่จะให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถที่จะผูกพันหรือใกล้ชิดกับวัดมากขึ้น เกิดจากความสงสารก่อนจะมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งเนี่ยมาเผาศพที่วัดเสร็จแล้วเขาก็คุยกันว่าเขาไม่มีเงินเลยก็เลยบอกกับเขาว่าที่เนี่ยเราไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายหรอกแล้วก็เริ่มคุยกับญาติโยมว่าที่นี่จะไม่คิดค่าเผาศพนะในเมื่อเมนโยมก็เป็นคนสร้างเองศาลาเมนก็โยมก็เป็นคนสร้างเองฉะนั้นโยมต้องใช้ได้ไม่ได้ไม่เก็บเงินเฉพาะคนที่ไม่มีตังค์อย่างเดียวคนที่ร่ำรวยหรือคนที่มีเงินที่มาเผาที่นี่ก็แล้วแต่เขาจะถวายเหมือนกันตอนหลังเนี่ยชาวบ้านเขาเริ่มเกิดการร่วมมือกันบ้านบางคนเขายังเผาถ่านอยู่เขาก็จะเอาถ่านมาช่วย บางคนที่เขามีกับข้าวกับปลาเนี่ยเขาก็จะมาช่วยกันแล้วก็อย่างเราก็ส่วนใหญ่ก็จะบอกกับพระเราก็ลงสวดกันเองบ้างไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายมันได้ความร่วมมือจากชุมชนทำให้ชุมชนเนี่ยมีความรับผิดชอบในส่วนของการอยู่ร่วมกัน ของวัดเราที่เราตั้งว่าบวชฟรีเพราะว่ามีหลายๆครอบครัวที่อยากจะบวชแล้วก็ไม่มีเงินไม่มีทองถ้าบวชที่นี่ไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่ต้องมาถือศีลก่อน15วันข้อวัดปฏิบัติก่อนอันที่2ขอใบรับรองความประพฤติจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติอันที่3ท่านจะต้องตรวจปัสสาวะว่าไม่เป็นผู้ติดยาเสพติดเราถึงจะอนุญาตแล้วก็จะต้องบวชอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า1เดือนเพราะบวชมาแล้วเราอยากจะให้เรียนด้วยให้เด็กนักเรียนด้วย โมทนา ปัจจัยส่วนใหญ่เลยมาจากการบรรยายธรรมค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่ของเราเนี่ยมันไม่ได้มีค่าตัวก็อาจจะได้ตรงนู้นตรงนี้เก็บเล็กผสมน้อยมาจ่ายเป็นค่าน้ำค่าไฟและอีกส่วนหนึ่งก็ได้จากโยมที่บริจาคมาจะเขียนใส่ซองมาว่าทำอะไรหรือบางคนก็จะบริจาคผ่านธนาคารของวัดอย่างเงี้ยตรงนี้เราก็มาสามารถมาบูรณาการในการใช้จ่ายมาอาจจะพอบ้างไม่พอบ้างใช้เท่าที่มียินดีเท่าที่ได้ในส่วนไหนที่มันพอมีอยู่แล้วเราก็พยายามซ่อมแซมพยายามให้มันลดเรื่องการก่อสร้างเพิ่มขึ้นส่วนยินดีในส่วนที่มันได้มาก็หมายความว่าเราไม่ต้องไปทุกข์ที่ว่าจะไปโหยหาจะต้องสร้างสิ่งที่ใหญ่โตเพื่อไปตามยุคตามสมัยนี่ก็คือความพอใจพอดีของที่วัดเรา การที่จะเอาเงินมาถวายเราเนี่ยก็จะต้องบอกจุดประสงค์ว่าจะมาทำเพื่ออะไรวัตถุประสงค์มันตรงกันมันก็ทำให้เวลาเราอยู่เนี่ยมันก็สบายใจทำมาทั้งหมดเข้า8ปีแล้วผลตอบรับจากเดิมเนี่ยดีขึ้นมากเพราะความศรัทธาของโยมเนี่ยมันเกิดขึ้นเยอะมากเพราะว่าโยมได้ใกล้ชิดกับวัดจริงๆ วิทยาลัยเนี่ยมันเกิดมาจากการที่หากเราจะพัฒนาจริงๆเนี่ยเราต้องพัฒนาจากคนก่อนถ้าหากเราให้แต่ความดีเขาอย่างเดียวเลยเขาได้แต่ความดีแต่เขาไม่มีวุฒิไปสมัครงานมันก็กลับมาในวงจรชีวิตเหมือนเดิมคราวนี้เราก็เลยมองว่าถ้าสมมติเราเปิดสอนในระดับปวช.ได้เราก็เลยเอาเรื่องการศึกษาเนี่ยมาเป็นหลักเยาวชนของเราเป็นเด็กคัดคือที่อื่นเขาคัดออกเนี่ยเราเก็บมาเรียนหมดเรามองว่าเด็กเหล่านี้เรายังรีไซเคิลเขาได้ยังสามารถเอาเขากลับมาสู่ในสังคมที่มีคุณภาพหรือมีวิถีชีวิตเดียวกับเราได้ถึงได้เริ่มต้นทำมา ถ้าไม่เคยตักข้าวให้พ่อแม่กินยังไม่ต้องมาใส่บาตรถ้าหากเสื้อผ้าพ่อแม่ยังขาดไม่ต้องมาถวายพระไตรจีวรมันไม่ได้บุญหรอกโยมเอ้ยเพราะพระอรหันต์ในบ้านโยมยังมองข้ามจะมาแสวงหาอะไรกับพระธรรมดาที่นี่